ที่หน้ากับ
เออ
สาวผู้ใดก็ไลน์ไปมา
มันไผก็อยากไปอยากมามึงจะมาจี้หน้าจังซี่ใช่มันบ่ถือ
อย่ามาอย่ามาใส่พวกเยอะ
พวกบ่เยอะอันนี้ก็เป็นไอ้น้องกันอันนี้ก็เป็นพวกตระกูลเดียวกัน
หลักฐานซื่อ
เออนี่ตระกูลเดียวกันอันนี้ลูกหลานเดียวกัน
ๆถ้ามาจี้หน้ากันมัน
ชี้อะไรชี้ตอนไหน
ต้องชี้
ปักมึงชี้อยู่ทางไหนฉันมึงแนมหน้าอีกมันบอก
คนไทยเฮียง
แนมหน้าบ้านเดียวแล้วก็แล้วมึงมามึงยังแนมไปก็ยังแนมอยู่
คนไทยนี่แนมหน้าเฮียงบ่ได้เลย
เออ
คันคนลาวเขายังบ่เว้าทั้งเลย
บอกเก่งดอกมึงต้องขอโทษคนนี่นะ
คือชี้หน้ากันบ่ถูกต้องมันแม่นบ่
ใส่ลูกขอโทษก่อนนะ
อ้าวมึงแนมหน้ากูก่อนเนาะ
อย่ามาเก่ง อย่ามาจะทำนักเลงหลายคนเนาะ
ถ้าผู้ผิดแล้วขอโทษแล้วจบ
เฮ็ดผิดขอโทษกันแล้วแล้ว คนอื่นเนี่ยมึงมีปัญหามีแต่มึงมีปัญหาผู้เดียว
โอ้ไม่มีได้ไงก็ขี่มาอย่างนั้น
เนี่ยแล้วมึงมาน้ำหลังอีมึงยังไม่มีปัญหา คนอื่นมีปัญหาใช่บ่มีปัญหาทุกคนอ่ะ มึงไปกันแนมหน้ากูนี่ยากไปแนมหน้ากูขับรถมาแนมหน้ากูไม่มึงแนมมา
ถ้าพี่จะแข่งอะไรนี้พี่ไปไม่รอดหรอก
เออผมไม่รอดก็ไม่รอดอะตำรวจมันก็มีทำไม
เออมีตำรวจมีตำรวจกับยานดอก
เออ
นี่ก็เอิ้นมาเลยไหมสัน
เดินมาเดินมา
มึงเอิ้นมาไหมมึงเอิ้นมาไหมเออตำรวจมาไหม
อย่าอย่ามาอย่ามานักเลงใส่ผมนะ
บ่นักเลง
คนเราไม่นักเลงหรอก
บ่มีปัญหานักเลงคนลาวน่ะ
อันไทยนี่แหละเลงน่ะ
ไปชี้หน้ากันนี่บ่ได้เด้คนไทยเขาเฮียง
เออ
คนไทย
มันทางจี้หน้ามันทางแนมหน้าเอ้าเนี่ยขับรถเข้าไปกับแนมหน้าเวลามันสิออกหอมาก็แนมหน้าอีก
เออ
อันน่ะ
เขาไปไทยไปแนมหน้าเขาไม่เอาพี่มีเรื่องบ่แนมแนมหน้าผมทำไมไม่ได้เด้เขาอ่ะ
ไอ้ซัว
อย่าเอออย่าหาเรื่อง
อย่ามาอย่าหลายคนอย่ามาเก่งหรอกปะโทพวกเยอะแล้วเก่งเนาะ
โอ้ยบ่เยอะก็เก่งหรือสิเดียวก็ได้
เก่ง บอกความซื่อ
อ่ามึงเฮ็ดผิดมึงต้องขอโทษก่อนฮู้จักขอโทษเฮ็ดผิด
บอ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 
เคลียร์ด้วยแอจะได้เดียวไหม
ไป ไปด่า
เดียวกับเดียวกับน้องเขาไหม
ไปด่าไอ้
คอยแชร์น้องคอยเดียวเลยไป
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องมาเดี่ยวหรอกมึงหลายคน
โอ้โหเดียวคนเดียวเลยเอ๊ะเดียวบ่คนเดียวมึงเดียวบ่
โอ้ยไม่ต้องมาหาเรื่องหรอก
เดียวบ่เดียวได้บ่
ไม่ต้องมาหาเรื่องหรอก
บ่บ่บ่ บ่มีลุ่มเดียวเลยเดียวเลย
ไร้สาระยี่ไหน
เออเดียวกับเดียวเถอะ
เออเดียวบ่เดียวเดียวกับน้องเขาบ่บ่ให้บ่ให้ลุ่มเลยออกมัดทุกคนนี่เดียวกับน้องเขาผู้เดียวเลย จบปัญหาน่ะ
หลายคนเก่งนะ
บ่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 ให้ลุ่มบ่ลุ่มเด้อเดียวกับน้องเขาเลย น้องสายคนนี้เดียวกับเจ้าเลยผู้เดียวมาเลย
ที่ที่มาประเทศลาวนี่ที่ทำอย่างนี้ไม่ได้ที่คนคนไทยนี่ถ้าแนมหน้านี่ แนมหน้าทำไมเนี่ยเลย
เออ
โอ้ผมอยู่ประเทศไทยนี่เลยพี่ลูกพี่อยู่ประเทศไทยนี่แนมหน้านี่ไม่ได้คนไทยนะชี้หน้าไอ้ชัดไอ้ควายนี่โอ้ยคือแบบโง่
จ้าพี่ไม่ต้องมานักเลงใส่ผมหรอกเนาะพี่เยอะกว่าเข้าใจพี่คนเยอะกว่าพี่เก่ง
ไม่ไม่ไม่นักเลงแต่ว่าพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้
มันบ่ถูก
ชี้ชี้หน้าแล้วพี่ผม
ชี้หน้าตรงไหน เออแล้วมองหน้าไม่ได้อะ
อ้าวมันมองได้บ่ใช่น่ะ มึงมองมึงมองมาเดี๋ยวมันพอมึงขับรถไปมึงก็มองขับออกมามึงก็มองไปมึงจี้กูอีกด่ากูอีก
พี่ขอโทษลูกพี่ผมก็โอเคนะมีชี้หน้านี่คนเราไม่ได้
ไม่เสียฟอร์มหรอกพี่
ไม่ต้อง ขอโทษก่อนเนี่ย
ເອົາ ຂໍໂທດ.
ขอโทษเรื่องอะไร
ຂໍໂທດເລື່ອງຫຍັງ? ຂໍໂທດມຶງ.
ลูกพี่ไม่ผิดนี่
พวกเยอะ พวกพวกเยอะ
ບໍ່ເຍອະແອ ມຶງເຄຍແມ່ ບໍ່ບໍ່ໃຫ້ລຸມນະ ດຽວເລີຍ ເດ ດຽວເລີຍ.
แต่บ่มันก็คือ
ຊິຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ບໍ່ຂໍໂທດ ແລ້ວດຽວນຳນ້ອງຊາຍຄົນນີ້ ຈົບ.
พวกเยอะเก่ง เอ้า
ບໍ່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 ເກັ່ງ ບໍ່ເກັ່ງ.
บ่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 
ມຶງຫັ້ນເກັ່ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນພຸ້ນມຶງນະ. ເອີ ຄວາຍອີກ ມັນດ່າຄວາຍເດ້ນະ.
เดี๋ยวไอ้ควายไอ้สัตว์นี่ไทยนี่เขาปล่อย ไทยนี่เขาบ่มาคิดเลย
ขับรถในลาว ห้ามมองหน้านะ เดี๋ยวเกิดเรื่อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ จากภาพและเสียงต้นเหตุคืออะไรไม่รู้ แต่ต้องยอมรับว่าพี่เขาใจเย็นและทำถูกแล้ว เก่งตอนมีพวกเยอะ เป็นการต้อนรับที่ประทับใจในปีการท่องเที่ยวลาวสุดยอด มันก็แน่นอนอยู่แล้ว สายตาต้องมองโน่นมองนี่ในขณะขับรถ ไม่ใช่มองแต่ท้ายรถคันหน้า แอดมินเคยเอารถข้ามไปที่ สปป สิ่งแรกที่เจอตำรวจเรียก คุยกันสักแป๊บ อ่า เอกสารทุกอย่างถูกต้อง แต่ก็ยังไม่ให้ไป พอเราส่งบางสิ่งบางอย่างให้ ก็บอกเราว่าเดินทางปลอดภัยครับ ไปได้ไม่ถึง ห้าสิบ กิโลก็เจออีก แต่ก็ต้องบอกว่าพี่คนนี้นิ่งมาก ถ้ามาขับเมืองไทย คนไทยจะไม่ทำแบบนี้กับคนลาวแน่นอน อันนี้ก็ต้องเตือนคนที่จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน เพราะที่นั่นไม่มีความปลอดภัย เพราะเท่าที่ฟังในคลิป เขาเจตนามีเรื่อง ถ้าพี่เขาตัดสินใจบวก กฎหมายไม่เข้าข้างคุณแน่ เขาจะเก่งเฉพาะกับคนไทยเท่านั้น กับคนเวียด คนจีน พวกนี้ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้า เพราะคนจีน คนเวียด เขาไม่สนกฎหมายประเทศนี้ มีบางครั้งที่แอดมินขับรถอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์ สามล้อมาเบียด แล้วก็ลงมาทั้งด่าทั้งเรียกค่าเสียหาย แต่แอดมินบอกเขาว่าแอดมินมีกล้อง เขาไม่สน จะเอาค่าเสียหายอย่างเดียวนะคะ เขาเรียกไม่น้อยเลยนะคะ แต่โชคดีที่ตอนที่เกิดเรื่องมีรถของผู้ใหญ่ฝั่งลาวขับตามหลังมาเห็นเหตุการณ์ เลยลงมาเคลียร์ให้ ก็เตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้าจะไปประเทศนี้ แนะนำไปด้วยกรุ๊ปทัวร์ หรือถ้าไม่จำเป็น ก็เที่ยวไทยเถอะค่ะนะคะ ประเทศไทยมีที่เที่ยวสวยๆเยอะ จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ทุ่งหญ้าป่าเขา ดอกไม้กำลังเบ่งบาน สบายกว่ากันเยอะ แถมยังเป็นเจ้าบ้านที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศด้วยน้ำใจไมตรี ตอนนี้หมูเด้งกำลังปรีเวอร์ ไปเที่ยวสวนสัตว์ เขาเขียวดีกว่า ทุกๆวันนักท่องเที่ยวในประเทศไทย มีนักท่องเที่ยวเยอะมากจากหลายๆประเทศ เที่ยวไทยกินของไทยใช้ของไทยเงินทองไม่รั่วไหล นี่เป็นสโลแกนของประเทศไทยนะคะ เราก็เที่ยวไทยเถอะค่ะนะคะ ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ไม่ต้องมานั่งมีเรื่องกับคนที่เป็นคนพาลนะคะ อันนี้ก็เชิญชวนนะคะ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยกำลังรอรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ทุกๆสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ลานกลางเต็นท์ก็พร้อมนะคะ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นก็พร้อม วิวทิวทัศน์ทะเลหมอกพร้อมค่ะนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนเที่ยวไทยกินของไทยใช้ของไทย เงินทองไม่รั่วไหล สบายกว่ากันเยอะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ